เด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จออกณวังสุโขทัยพระราชทานพระวโรกาสให้ศาสตราจารย์บัณฑิตเอื้ออาภรณ์อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำคณะผู้บริหารคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเฝ้าถวายกิตติบัตรนิสิตเก่าเกียรติยศคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งคณะกรรมการบริหารคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีมติเป็นเอกฉันท์ขอพระราชทานถวายเกียรติบัตรนิสิตเก่าเกียรติยศคณะศิลปกรรมศาสตร์แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในวาระเฉลิมฉลอง สี่สิบ ปีแห่งการสถาปนาคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและเพื่อเชิดชูพระเกียรติคุณในวงวิชาการให้ผู้อื่นเจริญตามพระยุคลบาททั้งเพื่อเป็นเกียรติยศและสิริมงคลแก่คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสืบไป และจากนั้นเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเขตดุสิตทอดพระเนตรนิทรรศการและการจัดงานแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนภาคกลางซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยจัดขึ้นภายใต้โครงการพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงภูมิปัญญาชุมชนไทยเพื่อเพิ่มขีดความสามารถผู้นำชุมชนหรือคณะกรรมการกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปหรือกลุ่มอาชีพในการนำแนวคิดสมัยใหม่มาใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาชุมชนไทยให้สามารถแข่งขันในตลาดสากลและมีองค์ความรู้สามารถเป็นวิทยากรแกนนำในการถ่ายทอดสู่คนอื่นๆในชุมชนได้โดยการน้อมนำแนวพระดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกมาส่งเสริมและพัฒนาภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนเพื่อให้รายได้กลับสู่ชุมชนโดยมีผู้ผลิตและผู้ประกอบการโอท็อปจากกลุ่มจังหวัดภาคกลางนำผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมภูมิปัญญาชุมชนมาจัดแสดงอาทิผ้าทอใยบัวหลวงจากกลุ่มพัฒนาเส้นใยและผลิตภัณฑ์สิ่งทอจากใยบัวหลวงจังหวัดปทุมธานี ผ้าด้นมือจากกลุ่มหัตถกรรมผ้าด้นมืออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีผ้าทอมือใยอ้อยซาวตมจากกลุ่มทอผ้าบ้านหนองโกวิทจังหวัดสระแก้วและผ้าบาติกน้ำเต้าหู้จากกลุ่มบาติกน้ำเต้าหู้จังหวัดลพบุรีเป็นต้น โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้ผลิตและผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการเฝ้าถวายการบ้านซึ่งได้พระราชทานคำแนะนำในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เมื่อครั้งเสด็จไปทอดพระเนตรงานนิทรรศการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีการนำลวดลายผ้าไปปรับปรุงให้เด่นชัดขึ้น ด้านเซรามิกมีการปรับปรุงรูปทรงภาชนะสีและลวดลายใหม่แต่ยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิมไว้ส่วนงานของสมาชิกโรงฝึกศิลปาชีพบางไทรได้แก่จักสานไม้ไผ่ทรงชื่นชมการใช้สีธรรมชาติและการสานกระเป๋าที่มีความละเอียดโดยโปรดให้ทดลองทำสีอื่นๆเพิ่มด้วยรวมทั้งจักสานย่านลิเภาที่โปรดให้ทำเป็นดอกไม้และรูปสัตว์ต่างๆพระราชทานคำแนะนำให้ทำขนาดเล็กลงสำหรับเป็นพวงกุญแจห้อยกระเป๋า ทั้งนี้โปรดให้วิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าไทยและการย้อมสีธรรมชาติรวมทั้งดีไซเนอร์ชั้นนำของประเทศให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ทั้งเรื่องการผลิตเส้นใยและการย้อมสีธรรมชาติที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมการต่อยอดผลิตภัณฑ์ผ้าและงานหัตถกรรมตามเทรนด์แฟชั่นที่ร่วมสมัยการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของตลาดและการสร้างแบรนด์ให้กับผลิตภัณฑ์ผ้าและงานหัตถกรรมสู่ตลาดสากล จากนั้นทอดพระเนตรการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของสมาชิกมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพจากจังหวัดอ่างทองราชบุรีพระนครศรีอยุธยาและสิงห์บุรีรวมทั้งงานหัตถกรรมซึ่งได้นำวัสดุที่มีอยู่มากในพื้นที่มาพัฒนาต่อยอดให้เกิดเป็นมูลค่าได้แก่ กระเป๋าเชือกมัดฟางไลฟ์สไตล์และกระเป๋าเชือกมัดฟางจังหวัดสระบุรีกระเป๋าผ้าลายสานไม้ไผ่จากลายเอสผสมผสานลายดอกปีบจังหวัดปราจีนบุรีและกระเป๋าสานจากผักตบชวาจังหวัดนครปฐม ทั้งนี้ภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการการแสดงและสาธิตศิลปะหัตถกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น การจักสานด้วยไม้ไผ่โดยศูนย์ส่งเสริมฝีมือจักสานด้วยไม้ไผ่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีซึ่งก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ให้ความรู้เกี่ยวกับงานหัตถกรรมจักสานไม้ไผ่และยังเป็นแหล่งรวบรวมช่างฝีมือหัตถกรรมจักสานไม้ไผ่ที่สืบทอดผลงานจากรุ่นสู่รุ่นจนเป็นที่รู้จักและยอมรับอย่างกว้างขวางทั้งในและต่างประเทศ และนิทรรศการผ้าไทยลายอัตลักษณ์จากจังหวัดภาคกลางจำนวน สิบหก จังหวัดเช่นผ้ามัดหมี่ลายพิกุลวังนารายณ์จังหวัดลพบุรี ผ้าลายมะยงชิดจังหวัดนครนายกผ้าลายแตงโมจังหวัดเพชรบุรีและผ้าสิ้นตาจังหวัดราชบุรี